สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max นะครับ เป็น Cab 4 เกียร์ธรรมดาสำหรับคันนี้นะฮะ ก็มาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบพับรุ่นใหม่นะฮะ พับได้ใช้งานสะดวกนะฮะ สำหรับลูกค้าที่ติดตั้งรีโมทกับเราเรากัดดอกให้ฟรีนะครับ หลังที่ wiring ระบบแล้วนะครับทำการทดสอบระบบฮะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดคลายล็อก เห็นไฟเลี้ยวกระพริบด้านหน้านะฮะ กด 1 ครั้งไฟเลี้ยวกระพริบนะครับรถล็อก เดี๋ยวทดสอบนะครับว่ารถล็อกจริงไหมนะครับ รถล็อกนะครับ กดคลายล็อกฮะ โอเค รถคลายล็อกนะฮะ ต่อไปทดสอบสตาร์ทฮะ นี่ครับ สตาร์ทเครื่องติดเรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับ พี่น้องท่านใดนะครับ ใช้รถ Isuzu d-max All New นะฮะพลานุภาพพลิกโลกปี 2020 สนใจทำกุญแจรีโมทแบบพับสไตล์นี้สอบถามเพิ่มเติมในช่อง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 081 281 1259 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ